แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยเหมือนกัน และก็ยังคงมีความรุนแรงอยู่ในประเทศไทยนะฮะอาจารย์คิดอย่างไรกับกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่ไทยหรือว่าทางราชการไทยเตรียมที่จะสอบสวนการให้สัมภาษณ์หรือการออกมาวิพากษ์วิจารณ์มาตรา 112 ของเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยวงการทูตเองในต่างประเทศมองเรื่องนี้กันอย่างไรฮะอาจารย์
คือในสายตาของนานาชาติที่มองเข้ามานะครับ ประเด็นแรกก็คือว่ามีความพยายามจะทำให้ตัวกฎหมายมาตรา 112 ของประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยเป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้
อืม
ก็คือวิจารณ์กฎหมายก็ผิด
ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นมาไม่ใช่เรื่องใหม่ เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัย
อืม
รัฐบาลประชาธิปัตย์แล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ถูกต่อเนื่องมาทั้งในส่วนของประชาธิปัตย์แล้วก็กลุ่มที่เป็นอนุรักษ์นิยมก็พยายามจะชูประเด็นว่าตัวกฎหมายเองเนี่ยก็เป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้มาตราวิจารณ์มาตรา
ครับ
112 เท่ากับหมิ่นสถาบันด้วย ซึ่งจริงๆไม่มีข้อบัญญัติในทางกฎหมายอะไรในประเทศไทยที่ระบุว่าตัวกฎหมายมาตรา
ครับ
112 นั้นวิจารณ์ไม่ได้นะครับ
อืม
นี้นานาชาติก็เป็นสิ่งที่ยกขึ้นมาหนึ่งเรื่องว่า
ครับ
ตัวกฎหมายนั้นเนี่ยกำลังจะถูกทำให้เป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
แตะต้องก็ยังมีการประณามกดดันสร้างความเกลียดชังไปจนถึงกรณีล่าสุดซึ่งอันนี้มันไม่เคยมีมาก่อนถึงขั้นที่จะให้ดำเนินคดีกับ
อืม อืม อืม
เอกอัครราชทูตนะครับ
อืม
ประการที่2เนี่ยอยากจะย้ำว่าสิ่งที่เอกอัครราชทูตอเมริกาเนี่ย พูดแล้วกลายเป็นประเด็นเนี่ยได้ถูกนำขึ้นเต็มๆโดยไม่ตัดต่อเนี่ยทาง YouTube แล้วโดยสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศหรือ
อืม
FCCT
ครับ
เพราะฉะนั้นสามารถเข้าไปดูได้แล้วถ้าเกิด เข้าไปดูแล้วเนี่ยนะครับจะเห็นจะเข้าใจได้เลยว่าท่านทูตเนี่ยไม่ได้ วิจารณ์กฎหมายด้วยซ้ำท่านทูตวิจารณ์
อืม
การบังคับใช้กฎหมายวิธีการบังคับใช้กฎหมายต่างหาก
อืม อืม
นะครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่นานาชาติทั้ง
ครับ
องค์คาพยพต่างๆของทางสหประชาชาติผู้แทนพิเศษสหประชาชาติองค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับรัฐบาลประเทศต่างๆก็พูดไปในทางเดียวกันว่าการบังคับใช้ต่างหากที่มีปัญหาในประเทศไทยและอยากจะให้มีกระบวนการกลั่นกรองตรวจสอบให้ดีขึ้นในส่วนของการบังคับใช้ไม่ใช่ใช้กันเพื่อใช้กันอย่างรุนแรงเกินกว่าเหตุแล้วจริงๆถ้าจะเตือนความจำเนี่ยสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาลประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นรัฐบาลที่ตั้งคณะกรรมการกลั่นกรองขึ้นมาเพื่อไม่ให้มีการรับฟ้องพร่ำเพรื่อแล้วกรรมการนั้นสามารถลดจำนวนคดีที่รับฟ้องได้
อืม ครับ อืม อืม
ค่อนข้างเยอะมีประสิทธิภาพมาก
ครับ
ทำให้การฟ้องพร่ำเพรื่อเนี่ยมันหายไปแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าประชาธิปัตย์หลังจากที่สมัยที่ตัวเป็นรัฐบาลทำอย่างหนึ่งพอมาไม่มีอะไรแล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ
อืม อืม
ท่าที ขาวเป็นดำหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับ
อืมครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ จริงๆแล้วเนี่ยต้องเข้าใจว่า ท่านทูตนั้นเนี่ยมีภูมิคุ้มกันทางการทูตในส่วนของการดำเนินคดีนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่อยู่แล้วนะฮะก็ไม่สามารถดำเนินคดีอะไรได้
อืม อือฮึ อืม
ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ออกมาพูดแล้วว่า
ใช่ครับ
ไม่มีการดำเนินคดี
อือฮึ
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเลยดูลักลั่นในตัวว่า
อืม
บอกว่าไม่มีการดำเนินคดีแต่ตำรวจซึ่งเป็นตำรวจเจ้าของท้องที่ก็คือสน.ตรงลุมพินีเนี่ย ซึ่งเป็นที่ตั้งของสมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยมาขอ
อืม
เอกสารหลักฐานต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับคำพูดของท่านทูตเนี่ยไปประกอบเพื่อจะพิจารณาว่าสิ่งที่มีคนมาแจ้งความเนี่ยมันสามารถดำเนินการต่อไปได้ไหมทั้งที่จริงๆระดับบนสุดของทางสตช.สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยออกมาสรุปชัดเจนแล้วว่าดำเนินคดีไม่ได้
อืม อือฮึ อืมครับ
มันก็เลยตลกว่าแล้วคุณจะมาพิจารณาคำแจ้งความทำไมในเมื่อทางนั้นก็บอกแล้วว่าไม่สามารถดำเนินคดีได้มันก็เลยกลายเป็นเหมือนการเล่นเกมการเมืองมากกว่าเพื่อจะสร้างกระแสกดดันมายังประชาคมระหว่างประเทศซึ่งตอนนี้เป็นระดับสูงสุดก็คือระดับผู้แทนของประเทศก็คือเอกอัครราชทูต
อืม อืม อือฮึ อืม
ว่าไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของกฎหมายมาตรา 112 ในประเทศไทยต่อไปมันกลายเป็นเรื่องของการเล่นเกมกดดัน
อืม อืม ครับ
การเล่นเกมดิสเครดิตกันโดยที่มี
แต่ว่า
ทั้งหน่วยงานของรัฐทั้งพรรคการเมืองทั้งกลุ่มการเมืองเนี่ยทั้งสื่อมวลชนบางส่วนเนี่ยมาสร้างกระแสเสริมกันขึ้นมา
การ ครับ อืมครับ
ให้เหมือนกับขู่นะฮะตีขู่ว่าไม่ให้นานาชาติวิจารณ์ในเรื่องนี้ครับ
อือฮึ อืมแต่ว่าการเล่นเกมการเมืองแบบนี้ของรัฐบาลไทยมีแต่สร้างความ ผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อรัฐบาลไทยด้วยซ้ำไปทำไมถึงยังทำหรือว่ายังคงยืนยันในเอกสิทธิ์ของความเป็นประเทศที่เป็นตัวของตัวเองในลักษณะที่ คงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งใครไม่สามารถที่จะแตะต้องได้อาจารย์มองว่านี่คือจะเป็นผลดีหรือจะเป็นผลเสียหายต่อประเทศมากกว่าครับถ้าเล่นเกมการเมืองแบบนี้ในส่วนของ ประเทศไทยหรือว่ารัฐบาลไทย
การเล่นเกมในลักษณะนี้ไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาครัฐนะครับ
อืม
พรรคการเมืองกลุ่มการเมืองสื่อมวลชนเนี่ยก็จะยิ่งตอกย้ำภาพของการทำให้ ตัวกฎหมายอย่างที่ผมเรียนไว้เนี่ย
ครับ
กลายเป็นสิ่งที่แตะต้องไม่ได้
อืม
ซึ่งมันไม่ใช่ประเด็นมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับว่าเรื่องของทุกคนที่ทุกคนบอกว่าไม่มีใครบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้องยกเลิกหรือสละกฎหมายอันนี้แต่เขาถามว่าการบังคับใช้เนี่ยทำให้รอบคอบรัดกุมกว่านี้ไม่ให้ถูกกลายเป็นเครื่องมือกลั่นแกล้ง
ครับ อือฮึ อือฮึ อืม อือฮึ อืม
กดขี่ได้หรือไม่เขาพูดถึงการบังคับใช้มันก็กลับมาที่เรื่องของบอกว่าถ้าจะใช้อย่างรัดกุมก็ควรจะต้องมีกรรมการกลั่นกรองแล้วคำที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่ว่าหนึ่งใน
ครับ อือฮึ
คนและกลุ่มพรรคการเมืองที่ออกมาวิจารณ์ ประชาคมระหว่างประเทศวิจารณ์ทูตอเมริกาเนี่ยก็เป็นฝ่ายที่ตั้งกรรมการกลั่นกรองขึ้นมาได้อย่างมีประสิทธิภาพเสียเองจริงๆเนี่ยย้อนกลับไปดูสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยก็จะตอบโจทย์ได้ชัดเจนเลยครับคุณจอม
ใช่ครับ อืมอืมครับซึ่งอันนี้ก็ เป็นผลเสียหายเหมือนกันในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะฮะ
ครับ เรื่องของภาพพจน์ด้านสิทธิมนุษยชนของประเทศไทย
อืม มัน
แสดงให้ว่าเกิดเป็นอันนี้มันเป็นเรื่องของกระแสสุดโต่งนะฮะที่เขามอง
อืมใช่ครับ
ว่ากำลังก่อตัวขึ้นมากขึ้นในประเทศไทยครับ
ครับ ครับฮะคือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของคนไทยเองก็อาจจะพอที่จะเข้าใจกันได้ว่ามีเรื่องของความเห็นต่างมีความขัดแย้งทางการเมืองแต่ถ้าเกิดลามปามไปถึงกลุ่มคนอื่นหรือคนนอกที่เป็นตัวแทนของประเทศเขาแล้วมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นกังวลเหมือนกันแต่ถ้ามองว่า อเมริกาพยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงการเมืองในประเทศไทยล่ะฮะอาจารย์มองได้ไหมครับ
ก็ทุกประเทศก็มีความพยายามที่จะส่งเสริมจุดยืนของประเทศตัวเองเวลาที่มีตัวแทนในอีกด้านหนึ่งอยู่แล้วนะครับก็ไม่ใช่แค่อเมริกาแล้วครับ
อืม อืม อืม
จีนก็ทำเหมือนกัน นะ
อืม
ญี่ปุ่น EU และประเทศปฏิสัมพันธ์ทางการทูตการเมืองและด้านต่างๆอยู่แล้วนะครับ
อืม
จุดยืนของอเมริกาชัดเจนในเรื่องนี้ก็คือส่งเสริมสิทธิเสรีภาพ
อืม
พื้นที่ในการแสดงความคิดเห็นอย่างเสรีและที่สำคัญเนี่ย ในคำที่เป็นคำ ปาฐกถาของท่านทูตที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศเนี่ยก็ยกอ้างอิงกับ คำสัญญาของทางคสช.และหัวหน้าคสช.ก็คือนายกประยุทธ์เนี่ย บอกว่าการที่จะสร้างประชาธิปไตยยังต้องมีสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานซึ่งรวมถึงสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกด้วยแต่สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกประเทศไทยนั้นถูกปิดกั้นในหลายสาเหตุด้วยกันด้วยจากหลายสาเหตุด้วยกันซึ่งหนึ่งในนั้นที่เป็นเรื่องใหญ่ที่เขากังวลรวมถึงเสรีภาพสื่อที่ถูกริดรอนก็คือด้วยการบังคับใช้กฎหมายมาตรา
อืม อืม
112 ซึ่งก็มองว่าทวีความรุนแรงมากขึ้น
อืม อืม
แล้วก็มีผลต่อเสรีภาพขั้นพื้นฐานก็แสดงความกังวลในส่วนนี้โดยยึดโยงกับคำมั่นสัญญาที่ทางคสช.เป็นผู้ให้ไว้ด้วยซ้ำ
อืม อืมอืมท่านทูตอังกฤษเองก็โดนด้วยเหมือนกันนะกับการที่โพสต์ข้อความเรื่องของการเปรียบเทียบการชุมนุมที่พุทธอิสระนำมวลชนไปต่อต้านเอกอัครราชทูตสหรัฐที่หน้าสถานทูตอเมริกาขณะเดียวกันก็มีการเปรียบเทียบไปยังกลุ่มนักศึกษาที่เดินทางไปตรวจสอบอุทยานราชภัฏซึ่งท่านทูตอังกฤษเขาบอกว่าเอ๊ะรู้สึกว่าจริงๆแล้วคิดว่าบรรยากาศของการชุมนุมทางการเมืองหรือการแสดงออกทางการเมืองนั้นน่าจะคลี่คลายลงแต่ก็ถูกตีความไปในลักษณะที่ว่านี่คือความพยายามในการที่จะเข้ามาแทรกแซงการเมืองของประเทศไทยอีกแล้วฮะ
ครับ ตั้งข้อสังเกตด้วยซ้ำซึ่งเป็นการตั้งข้อสังเกตที่แหลมคมแล้วผมว่า
อืม อืม
คือต่อให้ท่านทูตอังกฤษไม่ทวีต ข้อความดังกล่าวเนี่ยคนไทยก็เห็นได้ทั้งประเทศว่า
อืม
ถ้าเป็นม็อบอวยม็อบที่เข้าข้างคณะคสช.เนี่ยก็จะอนุญาตให้ทำได้ต่อให้
อืม
มากันเกิน5คนต
อื่ม
อให้มีท่าทีที่ก้าวร้าวแข็งกร้าวมีท่าทีที่คุกคามก็จะได้รับอนุญาตให้สามารถชุมนุมทำกิจกรรมทางการเมืองได้แต่ถ้าเป็นการชุมนุมทำกิจกรรมการเมืองของคนที่เห็นต่างเห็นค้านคณะคสช.บางทีเนี่ยยังไม่ทันเริ่มงานก็โดนจับโดนทุบเข้าค่ายกันแล้วหรือเริ่มงานไปก็โดนมาเบรกโดนปิดตอนหลังๆก็มีวิธีเยอะฮะไม่ใช่แค่จับตัวมาเข้าค่ายอะไรก็
อืม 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 ครับ อืม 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 อืม
มีถึงกับ ตัดไฟนะฮะ
ใช่ครับ
กรณีเด็กเกษตรเด็กธรรมศาสตร์โดนการปิดไฟตัดน้ำปิดแอร์ปิดไมค์นะครับใช้วิธีกันมากมาย
อือฮึ
องค์กรสิทธิมนุษยชนเนี่ยซึ่งก็ไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อนในประเทศไทยว่าองค์กรสิทธิมนุษยชนสำคัญเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับก็คือ Human Rights Watch ด้านหนึ่ง
อืม
Amnesty International ซึ่งคือ2องค์กรสิทธิมนุษยชนที่ใหญ่ที่สุดในโลก2องค์กรเนี่ยไม่สามารถจัดงานแถลงข่าวเสนอรายงานสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในเวทีในประเทศไทยได้ต่อไปผู้ถูกคสช.บอกว่าเป็นการกระทำที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศและผิดกฎหมายเรื่องผิดข้อห้ามเรื่องการห้ามทำชุมนุมเกิน5คนการทำกิจกรรมทางการเมืองซึ่งบรรยากาศอย่างนี้เนี่ยมันก็เห็นได้ชัดคือต่อให้ท่านทูตไม่พูดเนี่ยนะท่านทูตอังกฤษไม่พูดเนี่ยก็เป็นที่รับรู้ในสังคมไทยมานานแล้วแต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่า
อืม ครับ อือฮึ อืม อืม ครับ
เป็นระบอบที่วิจารณ์ไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ในทางลบ
อือฮึ อืม
ต้องแต่ต้องในทางบวกชูกันได้อย่างเดียวอวยกันได้อย่างเดียว
อืม
แม้แต่นานาชาติที่เป็นมิตรประเทศเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ความเป็นมิตรประเทศเนี่ยพูดหรือติเพื่อก่อในเชิงสร้างสรรค์อย่างตรงไปตรงมาได้หวังแต่ว่าถ้าเป็นนานาชาติเป็นมิตรกันก็ต้องชูต้องอวยเหมือนที่เขาเคยตัวจากกลุ่มคนชูเขาในประเทศ
อือฮึ อืม อืม ครับ อือฮึ
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะไปคาดหวังให้นานาอารยประเทศเนี่ยเขามาสู่ฮกตัวเองในขณะที่ไม่มีอะไรให้สู่ฮกเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ผมว่าดีเสียอีกนะครับว่าประเทศที่เขาเป็นมิตรเนี่ยเขากล้าจะพูดจะเตือนอย่างตรงๆและเป็นการเตือนอย่างสุภาพนะครับ
อืม อือฮึ
ใช้ถ้อยคำที่เนียนแล้วก็สุภาพแต่ก็ยังแทนที่จะรู้สึกสำนึกแล้วจะ
อืม ครับ
แก้ปัญหาว่า ในเมื่อเรายอมให้กลุ่มที่เชียร์เราเนี่ย
อือฮึ
สามารถทำกิจกรรมได้เราก็น่าจะยอมให้กลุ่มที่เห็นต่างทำกิจกรรมได้
ใช่ครับ
กลายว่ามาฟาดงวงฟาดงาตำหนิถึงขนาดที่จะเรียกตัวทูตเนี่ยมาปรับทัศนคติซึ่งมันยิ่งสะท้อนภาพว่า
อืม อือฮึ <chuckles> ครับ
จะปรับทัศนคติกับทูตเชียวหรือจะเอากันถึงขนาดนั้นเลยหรือ
อืม อืมครับนี่เป็นสัญญาณอะไรไหมครับว่า สุดท้ายแล้วประเทศไทยคงจะไม่หวนกลับมาสู่วิถีทางประชาธิปไตยอย่างที่ประเทศอื่นๆอย่างที่เราเคยมีอันนั้นอันที่หนึ่งแล้วก็อย่างที่ประเทศอื่นๆที่เขาเป็นอยู่อันนั้นเป็นสัญญาณอย่างนั้นไหมครับถ้าหากถึงขั้นที่จะบอกว่าให้อวยกันอย่างเดียวห้ามวิจารณ์ในทางลบแล้วก็ต้องส่งเสริมกันอย่างเดียวอันนี้ มันจะเป็นการบอกไหมครับว่าเราจะหมายถึงประเทศไทยเองคงไม่เป็นประชาธิปไตยอีกแล้วนับจากนี้กลไกทุกอย่างก็จะนำไปสู่การที่จะเป็นเผด็จการอย่างชัดเจนมากขึ้น
ก็ท่าทีของคณะทหารที่ปกครองประเทศอยู่ในตอนนี้ก็คงจะชี้ไปในทางนั้นนะครับ
อือฮึ
ใน Human Rights Watch รายงานประจำปีของเราเนี่ยเราก็เขียนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือระบอบเผด็จการที่กระชับอำนาจมากขึ้น
อือฮึ
และความหวังที่จะได้เห็นการฟื้นคืนสู่ประชาธิปไตยที่มีรัฐบาลพลเรือนมาจากการเลือกตั้งตามที่คณะทหารชุดนี้เองเป็นผู้ให้คำมั่นสัญญาไว้เลือนลางลงไปทุกทีส่วนการละเมิดสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพนั้นก็จะทวีความเข้มข้นรุนแรงมากขึ้น
อืม ครับ อือฮึ
ปฏิสัมพันธ์กับนานาชาติก็จะออกไปในทางที่ไทยกลายเป็นประเทศที่ปฏิเสธพันธะด้านสิทธิมนุษยชนที่ตัวเองมีต่อ นานาชาติตามสนธิสัญญากรอบกฎหมายต่างๆมากขึ้น
อืม ครับ
มันก็เป็นสภาวะที่ถดถอยทั้งสถานการณ์สิทธิมนุษยชนประชาธิปไตยในประเทศ
อือฮึ อืม
แล้วก็ภาพพจน์ของประเทศไทยในการเป็นสมาชิกที่ดีของประชาคมของประเทศครับ
อือฮึ อืมครับซึ่งตอนนี้การทำงานของ Human Rights Watch ในประเทศไทยเองเว็บไซต์นี้ก็โดนปิดไปแล้วใช่ไหมครับ
เว็บไซต์ถูกบล็อกมาตั้งแต
อ๋อถูกบล็อก่
รัฐประหารครับถูกบล็อกแต่ว่าการบล็อกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผล 100% นะครับ
อ๋อ อาครับ ครับ
เราก็สามารถทำให้ผู้ชมเนี่ยยังสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ได้ถึงแม้ว่าในทางเทคนิคยังถูกบล็อกอยู่โดย ICT
อืม อ๋อ ครับอือฮึ
นะครับคือถ้าเป็นตอนที่ยังแก้ปัญหาไม่ได้เข้าไปจะเจอตัว
อือฮึ
โลโก้ ICT ขึ้นมาเลยพร้อมคำอธิบายว่า
อืม อืม
ถูกปิดด้วยคำสั่งของคสช.
อืม
เพราะมีเนื้อหาขัดต่อความมั่นคง
ครับครับ
ก็ชัดเจนก็คือสิทธิมนุษยชนเป็นปัญหาต่อความมั่นคงในทัศนะของคนที่ครองอำนาจอยู่ในตอนนี้นะครับส่วน
ครับ แต่
การขับไล่ Human Rights Watch ซึ่งก็ไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยก็เป็นครั้งแรกที่
อือฮึครับ อืม
มีกลุ่มสุดโต่งเนี่ยออกมาขับเคลื่อนเพื่อจะขับไล่
ใช่ครับ
Human Rights Watch ออกจากประเทศไทยก็เป็นสภาวะที่เราไม่เคยเจอมาก่อนครับ
อืม อืมประเด็นเรื่องของการละเมิดสิทธิ์เนี่ยเพิ่มขึ้นในทุกๆสัปดาห์ในทุกๆเดือนด้วยซ้ำในประเทศไทยนะฮะอย่างล่าสุดการที่จะเอาผิดคนที่กดไลค์ แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ในข้อความหรือในเว็บไซต์ใน
ครับ
เฟซบุ๊กในโซเชียลมีเดียที่ วิพากษ์วิจารณ์หรือพูดในทางเสียหายๆต่อรัฐบาลไทยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะโดนอีกทั้งมาตรา112นี่ก็ใช้อย่างเข้มข้นอยู่แล้วมาตรา116ก็เอามาใช้อีกแล้วก็เรื่องของพรบคอมพิวเตอร์ในการกดไลค์ในการที่จะคอมเมนต์เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
จะแก้ปัญหานี้กันอย่างไรหรือ จะอาจารย์มองเรื่องนี้อย่างไรถ้าหากถึงขั้นที่จะบอกว่าปิดปากโดยที่จะไม่ให้แสดงความคิดเห็นอะไรเลยในสื่อที่เป็นโซเชียลมีเดียซึ่งเป็นสื่อกระแสหลักของคนในโลกปัจจุบันด้วยซ้ำเนี่ยมันจะยังไงฮะถ้าอย่างนั้นอาจารย์
คือประเด็นเรื่องกดไลค์แล้วเป็นความผิดเนี่ยจริงๆกดไลค์แชร์
อืม อืม
นะครับ หรือไปคอมเมนต์แล้วเป็นความผิดนี่จริงๆขู่กันมานานแล้วนะครับ
อืม
ตั้งแต่รัฐบาลอภิสิทธิ์มารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยพวกข้าราชการประจำเนี่ยจะชงเรื่องนี้มานานละ
ครับ อ๋อครับ
และนักการเมืองเข้ามาก็รับลูกต่อแต่ยังไม่ได้ปฏิบัติเพราะกระแสสังคมก็ไม่มีใครเอาด้วย
อือฮึ
แล้วการที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งต้องแคร์
อืม
กระแส
ครับ
ต้องแคร์ว่าคนเขาเอาได้ไหมรับได้ไหมทั้งสังคมในประเทศแล้วก็ท่าทีของนานาชาติที่เขาไทยเนี่ยเป็นประเทศเศรษฐกิจไอที
อือฮึ
ประเทศหนึ่งเศรษฐกิจดิจิทัลประเทศหนึ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามาทำท่าทีว่า กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ออนไลน์โดยเฉพาะ Facebook ซึ่งเป็นโซเชียลมีเดียอันใหญ่เนี่ย
อืม
มันมีผลในเรื่องภาพพจน์ระหว่างประเทศด้วยความเชื่อมั่นของคนที่จะมาทำธุรกิจดิจิทัลในประเทศไทยก็กระทบไปหมดเลยนะครับ
ครับ อือฮึ อืม
ก็ถอย
อือฮึ
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยได้แต่ขู่แต่ไม่ทำแต่มาถึงยุคนี้สิ่งที่ขู่มานานเนี่ยก็ลงมือทำก็คือตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็น
อืม อืม
สามารถดำเนินคดีได้แล้วเราก็มีตัวอย่างให้เห็นแล้วอย่างน้อยก็หนึ่งคดีล่าสุดเนี่ยนะครับที่เป็นพนักงานโรงงานที่
ใช่ครับ อือฮึ
ถูกจับไปเนี่ยก็จะเป็นกรณีล่าสุดแล้วตอนนี้มีการขู่ว่าคนที่
อืม
มีการแชร์ภาพร่วมกับคนคนนี้เนี่ยก็อาจจะติดร่างแหไปด้วย
อืม
คนที่เป็นแอดมินของเพจก็อาจจะถูกดำเนินคดีไปด้วยเนี่ยมันก็จะเป็น
อือฮึ
คดีตัวอย่างครั้งใหญ่ขึ้นมาเลยแล้วถ้าเกิดมันมีการคืบหน้าว่าเอาผิดคนได้เป็นจำนวนมากเนี่ย
อืม อือฮึ
คือแค่หนึ่งคนตอนนี้ก็เป็นบรรทัดฐานที่น่ากังวลแล้วแต่ถ้าเกิดมีการกวาดจับเลยก็บอกว่ามีเป็นร้อยเนี่ยหรือแอดมิน 20 คนบวกคนที่แชร์หรือคอมเมนต์คือกดไลค์ไปอีกเป็นร้อยคนเนี่ยมันจะเป็นคดีประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะครับ
ครับ อือฮึ อืม ใช่ครับ อืมครับ
ซึ่งมันก็สะท้อนในประเทศไทยว่าตอนนี้เนี่ย การปิดกั้นจำกัดควบคุมความคิดเนี่ยมันยกระดับเข้าไปถึงโลกเสมือนจริงก็คือโลก
อือฮึ
ออนไลน์แล้วไปอยู่
อือฮึ
ในส่วนนั้นไม่ใช่แค่ในโลกความจริงที่เราเห็นจับต้องได้กันทุกเมื่อเชื่อวันมันยกขึ้นไปในโลกออนไลน์ด้วย
อืม
ก็คือปิดกั้นในทุกระดับเลย
ครับครับภาวะของความกดดัน ของเรื่องนี้เนี่ยคนไทยเองจะทนอยู่ได้นานแค่ไหนอย่างไรคือเรื่องของการละเมิดสิทธิ การแสดงความคิดเห็นในที่ต่างๆอันนี้ก็เป็นปัญหามากอยู่ในเวลานี้ยังคงมีปัญหาอื่นๆที่ตามมาเหมือนกันปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาเรื่องของการประกอบอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะวิกฤตเลวร้ายมากขึ้นเหมือนกัน อันนี้ก็จะส่งผลที่จะทำให้คนไทยจะอยู่ในภาวะอย่างไรฮะถ้าอย่างนั้นนับจากนี้หมายถึง
ถ้าเกิดยังคงยึดตามคำสั่งเพราะนี่เราอ้างอิงคำสั่งของคสช.เองเนี่ย
อือฮึ
ที่ออกมาภายใต้มาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวก็คือหนึ่งในคำสั่งนั้นคือห้ามวิพากษ์วิจารณ์การบริหารประเทศ
ครับ
ห้ามวิพากษ์วิจารณ์คณะคสช.แล้วตอนนี้พอมีเรื่องของ Facebook เข้ามาเนี่ยเขาก็เจาะจงลงไปอีกว่าอะไรที่เป็นการส่งข้อมูลที่ทำให้คณะคสช.เสียหายก็จะมีความผิด
อืม
ทั้งความผิดที่เราคุยกันไปก็คือมาตรา
อืม
116ซึ่งในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า
อือฮึ
sedition ภาษาไทยเป็นเรื่องของการยุยงให้แตกแยกเลยเป็นโทษร้ายแรง 7 ปีนะติดคุก7
อือฮึ อืม
ปีข้อหาของมาตรา
ครับใช่ครับ
6แล้วก็มีความผิดตามมาตรา 14 ของพรบความผิดทางคอมพิวเตอร์นะฮะอันนั้นก็เป็นความผิดอาญาร้ายแรงเช่นกัน
อืม อืม
ถ้าต่อไปนี้ก็คือว่า เหมือนกับต่อให้ไม่พอใจนะครับด้วยผลกระทบอะไรตอนนี้เราก็พูดถึงเรื่องอุทยานใช่ไหมเรื่องอุทยานราชภัฏอะไรไปแต่อีกหน่อยเนี่ยคนที่ไม่พอใจเรื่อง
อือฮึ อือฮึ
ปัญหาเศรษฐกิจราคาพืชผล
ใช่
ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคการบริหารนโยบายต่างๆเนี่ย ไม่สามารถบ่นได้ทั้งในทางโลกที่เราโลกแห่งความเป็นจริง
อืม อือฮึ อืม
ก็พูดไม่ได้
ครับ
ออกมาชุมนุมแสดงความคิดเห็นไม่พอใจคัดค้านก็ไม่ได้จะไปพูดในโลกออนไลน์แสดงความคิดเห็นคัดค้านก็ไม่ได้แม้แต่ประชดอย่างกรณีของคนที่ถูกจับล่าสุดเนี่ยมันไม่ใช่มีเรื่องของแผนภูมิที่โยงยางชื่อคนนู้นคนนี้ซึ่งอาจจะเข้าฐานความผิดเรื่องหมิ่นประมาทนะหรือว่าความผิดคอมพิวเตอร์ได้นะแต่ยังไงก็ไปไม่ถึงเรื่องของ116นะในทัศนะฮิวแมนไรท์วอชมันคือเต็มที่ไปเรื่องหมิ่นประมาทแต่จะดันเป็น116นี่ลำบากแต่เขาก็ดันไปนะฮะแต่ในอนาคตเนี่ยแม้แต่เรื่องประชดประชันเสียดสีก็อาจจะทำไม่ได้เพราะตอนนี้ก็คือเคสของคนที่เพิ่งถูกจับเนี่ยหนึ่งในสิ่งที่เขาแชร์ก็คืออินโฟกราฟิกเรื่องใบบัว
อืม <chuckles> ใช่ครับ อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
จะใช้ใบ กี่ใบปิดบังเรื่องอื้อฉาวเนี่ย
ครับ ครับ
อันนั้นก็เป็นเรื่องของการประชดประชันก็ยังถือว่าผิดด้วยแล้วเป็นผิดตาม116ซึ่งเป็นโทษร้ายแรง
อืม อ้อ ครับ
ก็คือต่อไปก็คือ คิดต่างไม่ได้ตำหนิไม่ได้ บ่นไม่ได้
อืม อือฮึ
ประชดประชันก็ไม่ได้เสียดสีก็ไม่ได้ จบแล้วอ่ะต้
อืม
องอวยอย่างเดียวไม่งั้นก็ต้องทนความเจ็บช้ำไว้ในใจซึ่งมันไม่ใช่สภาวะที่เป็นเรื่องดีกับสุขภาพจิตสุขภาพทางการเมืองของสังคมไทยของคนไทยเลยครับ
ครับ อืม ใช่ครับ อืมครับเกิดเป็นคนไทยในยุคสมัยนี้เป็น พลเมืองของประเทศที่น่าสงสารที่สุดในโลกมั้งอาจารย์
เป็นคนปิดปากครับ
<chuckles> ครับถูกปิดปากถูกอะไรทุกอย่างหมดแล้วเนี่ยผมก็เลยกลับมาสู่ประเด็นที่ว่า คำถามก็คือว่าคนไทยจะอดทนกับเรื่องนี้แค่ไหนอย่างไรซึ่งเป็นเรื่องที่อาจจะมีหลายๆคำถามแต่ว่าคำว่าอดทนไม่ได้หมายความว่าจะยุให้ลุกขึ้นมาจัดการกับทางรัฐบาลคสช.แต่ว่า จะต้องแสดงออกอะไรยังไงไหมหรือสุดท้ายก็ยอมที่จะต้องถูกปิดปากอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็มันก็จะเพิ่มวิกฤตแล้วก็เพิ่มปัญหาขึ้นในอนาคตมากเรื่อยๆเหมือนกันใช่ไหมแล้วมันก็จะส่งผลในเชิงของการประกอบอาชีพเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศด้วยเหมือนกันไม่เฉพาะแต่เรื่องว่ามันเป็นประเด็นการเมืองอย่างเดียวนะฮะ อืม
ครับนี่คำถามใหญ่คุณจอมก็คือ
อืม
ก็ต้องดูกันนะครับว่าอย่างของ Human Rights Watch เนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็นผู้สังเกตการณ์นะครับเป็นผู้ดูสถานการณ์
อืม
เราก็ดูว่า พัฒนาการของสังคมไทยต่อปัญหาแบบที่กำลังเจออยู่ตอนนี้เนี่ยจะออกมาในตอนไหนซึ่งเราเห็นว่าเสียงในสังคมไทยก็ไม่ได้เงียบไม่ได้ยอมแพ้
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ยังมีเสียงส่วนหนึ่งซึ่งยังเคลื่อนไหวอยู่แล้วพอถึงเวลาเนี้ยก็จะมีคนออกมาเกื้อหนุน
อือฮึ
อย่างที่ตอนแรกเราคิดว่าคงจะโดดเดี่ยวไหมปรากฏก็ยังมีคนออกมาเกื้อหนุนมันก็สะท้อนว่า
ใช่ครับ
ในสังคมไทยนี่ก็ยังมีความหวังอยู่ในเรื่องของการ
อืม
ยืนหยัดหลักการสิทธิมนุษยชนหลักการประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
ยังมีอยู่ยังไม่ยอมแพ้นะครับ
อือฮึ
เพียงแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยจะรักษาพื้นที่ที่เหลืออยู่
อืม
น้อยมากๆเนี่ยได้อย่างไร
อือฮึ
แล้วก็จะยันกลับเนี่ยได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงต้องดูกันต่อไปครับ
อืม อืมครับเอาละครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากครับที่ให้โอกาสพูดคุยนะครับแล้วก็คงให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะฮะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับขอบคุณมาก ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับครับอาจารย์สุณัย ผาสุขนะครับเป็นที่ปรึกษาของ Human Rights Watch ในประเทศไทยนะครับก็เป็นองค์กรสำคัญที่ทำหน้าที่ในการดูแลปกป้องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยนะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ